การแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 อันแรกผลบวกกำลัง 3 จะใช้สูตร a ยกกำลัง 3 บวก b ยกกำลัง 3 เท่ากับ a บวก b คูณด้วยวงเล็บ a ยกกำลัง 2 ลบ ab บวก b ยกกำลัง 2 จากโจทย์ตัวอย่างบอกว่า วงเล็บ x บวก 5 คูณด้วยวงเล็บ x ยกกำลัง 2 ลบ 5x บวก 25 นำไปคูณในวงเล็บทั้งหมดเราก็จะได้ x ยกกำลัง 3 ลบ 5x ยกกำลัง 2 บวก 25x บวก 5x ยกกำลัง 2 ลบ 25x บวก 125 ลบ 5x ยกกำลัง 2 ตัดกับบวก 5x ยกกำลัง 2 แล้วก็บวก 25x จะตัดกับลบ 25x ก็จะเหลือ x ยกกำลัง 3 บวก 125 5 ยกกำลัง 3 ก็จะได้ 125 ดังนั้นเราก็สามารถแยกตัวประกอบของ x ยกกำลัง 3 บวก 125 ได้เป็นวงเล็บ x บวก 5 คูณด้วยวงเล็บ x ยกกำลัง 2 ลบ 5x บวก 25 จากโจทย์ตัวอย่างข้อแรกบอกว่า x ยกกำลัง 2 บวก 1 เราก็ต้องทำให้เป็นยกกำลัง 3 ก่อน ก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง 3 บวก 1 ยกกำลัง 3 แล้วก็แยกออกมาต่อก็จะเป็น x บวก 1 คูณด้วยวงเล็บ x ยกกำลัง 2 ลบ x คูณ 1 บวก 1 ยกกำลัง 2 จัดให้เป็นรูปที่สมบูรณ์ก็จะกลายเป็น x บวก 1 คูณด้วยวงเล็บ x ยกกำลัง 2 ลบ x บวก 1 แล้วก็ข้อที่ 2 บอกว่า x ยกกำลัง 3 บวก 343 แล้วก็ทำให้เป็นรูปของยกกำลัง 3 ก่อน ก็คือ x ยกกำลัง 3 บวก 7 ยกกำลัง 3 เพราะว่า 7 ยกกำลัง 3 จะได้ 343 แล้วก็แยกออกมาก็จะเป็นวงเล็บ x บวก 7 แล้วก็วงเล็บ x ยกกำลัง 2 ลบ 7 คูณ x แล้วก็บวก 7 ยกกำลัง 2 แล้วก็ทำให้เป็นรูปสมบูรณ์ก็คือ x บวก 7 คูณด้วยวงเล็บ x ยกกำลัง 2 ลบ 7x บวก 49 ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าวงเล็บ 2x บวก 1 ยกกำลัง 3 บวกกับวงเล็บ x ลบ 3 ยกกำลัง 3 แล้วก็แยกปกติก็คือ แยกเป็นวงเล็บ 2x บวก 1 บวกด้วยวงเล็บ x ลบ 3 แล้วก็แยกอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ วงเล็บ 2x บวก 1 ยกกำลัง 2 ลบกับวงเล็บ 2x บวก 1 คูณด้วยวงเล็บ x ลบ 3 แล้วก็บวกวงเล็บ x ลบ 3 ยกกำลัง 2 ตรงวงเล็บ 2x บวก 1 ยกกำลัง 2 กับวงเล็บ x ลบ 3 ยกกำลัง 2 เราก็จะทำให้กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เราก็จะได้ออกมาเป็นวงเล็บแรกก็คือ 3x ลบ 2 แล้วก็คูณด้วยวงเล็บ 2x ยกกำลังสองบวก2คูณ 2x คูณ1บวก1ยกกำลังสองลบกับวงเล็บ 2x ยกกำลังสองลบ 6x บวก x ลบ3บวก x ยกกำลังสองลบ2คูณ x คูณ3บวก3ยกกำลังสอง แล้วก็จะได้วงเล็บแรกก็เป็น 3x ลบ2คูณด้วยวงเล็บ 4x ยกกำลังสองบวก 4x บวก1ลบ2ยกกำลังสองบวก 6x ลบ x บวก3บวก x ยกกำลังสองลบ 6x บวก9แล้วก็จัดให้เป็นรูปสมบูรณ์ก็จะเท่ากับวงเล็บแรก 3x ลบ2คูณด้วยวงเล็บ 3x ยกกำลังสองบวก 3x บวก 13 แล้วข้อที่ 4 หน้า x ก็จะมี 27 อยู่ก็คือ 27 x ยกกำลัง3บวก 64 ก็ทำให้เป็นยกกำลัง3ก็จะได้ 3x ยกกำลัง3บวก4ยกกำลัง3เพราะว่า 3 ยกกำลัง3ได้ 27 แล้วก็ 4 ยกกำลัง3ได้ 64 ก็จะเท่ากับวงเล็บ 3x บวก4คูณด้วยวงเล็บ 3x ยกกำลัง2ลบ 3x คูณ4บวก4ยกกำลัง2จัดให้เป็นรูปสมบูรณ์ก็คือ x ยกกำลังเอ้ย 3x บวก4คูณด้วยวงเล็บ 3x ยกกำลังสองลบ 12x บวก 16 ต่อมาจะเป็นผลต่างกำลังสามเราก็จะใช้สูตร a ยกกำลังสามลบ b ยกกำลังสามเท่ากับวงเล็บ a ลบ b คูณด้วยวงเล็บ a ยกกำลังสองบวก ab บวก b ยกกำลังสองเครื่องหมายก็จะต่างกันเพราะว่าอันนี้เป็นลบ แล้วก็วงเล็บแรกก็จะได้ลบ แล้วก็วงเล็บหลังก็จะเป็นค่าบวกทั้งหมด จากโจทย์ตัวอย่าง ก็แค่เปลี่ยนเครื่องหมายเฉยๆ ก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสามลบ125 ก็จะได้วงเล็บ x ลบ5เท่ากับ x ยกกำลังสองบวก 5x บวก25